ช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับประชาชนส่วนใหญ่นะครับก็ได้นิยมเดินทางไปไหว้ขอพรนะครับรวมถึงไหว้ปีชงด้วยกันไหว้แก้ปีชงด้วยนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต อย่างที่วัดเล่งเน่ยยี่นะครับก็เปิดให้ไหว้แก้ปีชง แต่ก็เน้นย้ำให้ทุกคนนั้นทำความดีตามหลักพระพุทธศาสนานะครับขณะที่หลายคนก็เดินทางไปไหว้ขอพรที่ศาลไต้ฮงกงด้วยความเลื่อมใสศรัทธานะครับและก็ยึดหลักความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ เราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้นะครับจากคุณ Kanlayawee W คล้ายหงส์ครับ
อ๋อก็เป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะคะ ก็มีความศรัทธานับถือมายาวนานตั้งแต่สมัยอาม่าอากงแล้วค่ะ เวลาปีใหม่ตรุษจีนหรือวันเกิดเราก็จะมาทำบุญที่นี่ค่ะ
การเริ่มต้นปีใหม่ด้วยการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคล เป็นกิจกรรมที่ชาวไทยหลากหลายเชื้อชาติปฏิบัติเป็นประจำทุกปี เพราะเชื่อว่าเป็นการเริ่มต้นให้ชีวิตมีความโชคดีตลอดปี ทั้งสุขภาพร่างกาย หน้าที่การงาน การเงินและความรัก ศาลเจ้าไต้ฮงกงแห่งนี้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งแห่งนะคะ ที่ชาวไทยเชื้อสายจีนรวมถึงคนไทย นิยมมาสักการะเพื่อขอพรในช่วงปีใหม่ เพราะศรัทธาในองค์หลวงปู่ค่ะ ในเรื่องของการทำความดี เรื่องของการช่วยเหลือผู้ยากไร้อยู่เสมอค่ะ โดยในปีนี้นะคะ หลายคนขอพรให้หลวงปู่คุ้มครองและปกปักรักษาให้พ้นจากอันตราย แต่ละปีลูกหลานชาวไทยเชื้อสายจีนจะถือโอกาสช่วงปีใหม่ มาขอพรและขอบคุณหลวงปู่ไต้ฮงอย่างไม่ขาดสาย ด้วยแรงศรัทธาที่มีต่อหลวงปู่ไต้ฮง นักบวชชาวจีนผู้ทำความดีที่คอยช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ แรงศรัทธาที่มีต่อหลวงปู่ไต้ฮงทำให้คนจีนที่อพยพมายังประเทศไทยเมื่อกว่า 100 ปีก่อนนำองค์หลวงปู่ไต้ฮงจำลองติดตัวมาด้วย เพราะเลื่อมใสในความดีที่หลวงปู่คอยช่วยเหลือผู้ยากไร้เสมอ โดยเฉพาะศพไร้ญาติที่เสียชีวิตจากโรคระบาด จึงดำเนินรอยตามปณิธานของหลวงปู่ด้วยการช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อมีโอกาส เช่น คนจีนจากพ้นทะเลที่เคยได้รับการช่วยเหลือด้วยข้าวต้มชามแรกเมื่อมาถึงเมืองไทย ทำให้พวกเขาซาบซึ้ง จึงรวมตัวการก่อตั้งเป็นมูลนิธิปอเต็กตึง เพื่อช่วยเหลือศพไร้ญาติและผู้ได้รับความเดือดร้อน พร้อมปลูกฝังให้กับลูกหลานช่วยเหลือตอบแทนผู้มีพระคุณอย่างต่อเนื่อง
เมื่อก่อนคือเมืองจีนน่ะแล้งอ่ะไม่มีจะอันจะกินอ่ะคนก็ต้องหนีมาบางคนนี่มาจากเรือนี่เป็นอาทิตย์พอถึงท่าเรือจริงๆอ่ะทุกคนมันไม่ได้กินมาหลายวันแล้วอ่ะ ความคิดของผู้ใหญ่นี่มันมีความคิดที่ดีมากก็คือเอาข้าวต้มร้อนๆอ่ะชามแรก ให้คนที่ขึ้นจากเรือเนี่ยได้ทาน ทุกคนก็คิดถึงป้อติ๊กตึงเขาก็จะสอนลูกหลานว่าอย่าลืมป้อติ๊กตึงนะตัวท่านก็เหมือนกันต้องจำเอาไว้เลยที่ว่าจะต้องมาคืนบารมีคืนบุญคุณของป้อติ๊กตึง ที่ช่วยให้เขาอยู่รอด
เจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึงบอกว่าภารกิจของมูลนิธิเป็นการสืบทอดเจตนารมณ์การช่วยเหลือผู้อื่นของหลวงปู่ไต้ฮงโดยไม่มีเงื่อนไขและมีความสุขกับการทำหน้าที่จิตอาสา
หลวงปู่เองเนี่ยก็คือเป็นคนเหมือนกับเป็นผู้บุกเบิกหรือริเริ่ม ภารกิจงานต่างๆที่ปอยตึงทำทุกวันนี้แหละครับก็คือเป็นการสืบทอดไปทางของท่านมาเจตนาของท่านมาการช่วยเหลือ ผู้ที่ประสบภัยต่างๆโดย ยังไงครับไม่มีเงื่อนไข ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของเชื้อชาติหรือว่าอะไรทั้งสิ้นก็คือสามารถที่ช่วยเหลือได้ทุกคน
พอเราได้ช่วยเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึก ตื้นตันใจแล้วก็ทำให้เรา รู้สึกว่าเราอยากจะช่วยเขามากขึ้นอยากจะช่วยเขารอดพ้นจาก อันตรายหรือว่าการที่เขาลำบากหรือว่าการที่เขาที่ ไม่มีใครดูแลอะไรอย่างเงี้ยฮะพอเรามาช่วยแล้วเราทำให้เขายิ้มได้ทำให้เขาไปดำเนินชีวิตของเขาไปได้ด้วยดีต่อไปเรื่อยๆก็ มันเป็นความศรัทธาโดยส่วนตัวอยู่แล้ว
วัดมังกรกมลาวาสหรือวัดเล่งเน่ยยี่เป็นอีกแห่งหนึ่งที่ชาวไทยเชื้อสายจีนและคนไทยหลั่งไหลขอพรรับปีใหม่กับองค์พระพุทธเจ้าสามพระองค์รวมถึงไหว้แก้ปีชงกับเทพเจ้าไทสวนเอี้ย ชาวไทยเชื้อสายจีนที่เดินทางมาไหว้แก้ปีชงบอกว่าเดินทางไหว้พระที่วัดเล่งเน่ยยี่เป็นประจำทุกปีแต่ปีนี้ปีเกิดของตนเองและลูกชายชงพร้อมกันพอดีจึงอยากไหว้พระเพื่อความสบายใจ ขณะที่บางคนบอกว่าจะมาวัดนี้เฉพาะปีชงเท่านั้น
จริงๆก็ไม่ได้เชื่อมากมายนะก็ พอดีหลักคือชงสองรอบเนี่ยน่าจะเป็นอันหลักนะคะ แต่ตอนนี้ก็รู้ว่าเราอย่าไปงมงายมากอะเพียงแต่ว่าทำแล้วสบายใจไม่ได้ใช้เงินมากมายนักมาไหว้พระปีใหม่ก็น่าจะดี
แม้ประชาชนส่วนใหญ่เดินทางมาไหว้พระที่วัดเล่งเน่ยยี่เพื่อแก้ปีชงตามความเชื่อจำนวนมากแต่พระท่านหนึ่งในวัดบอกว่าไม่อยากให้คนงมงายหรือยึดติดกับปีชงมากเกินไปให้ถือการกระทำของตนเองเป็นหลักว่าทำสิ่งใดได้สิ่งนั้น ควรเริ่มต้นปีใหม่ด้วยการคิดดีทำดีพูดดีมีเมตตาและรู้จักแบ่งปันเพียงเท่านี้ชีวิตก็จะประสบแต่สิ่งที่ดีตลอดไป พัชรพงษ์พันธ์สวัสดิ์ถ่ายภาพ Kanlayawee W คล้ายหง TNN24 รายงาน